ค่ะอาจารย์คะนมัสการจ้า
เจริญพรแอดมิน พร พารวย
ค่ะสุภารวยอยู่นำกันนี่แหละค่ะอาจารย์
แล้วก็ แล้วก็ แอดมินสุภารวยนำ
เจ้าค่ะ
กับ มื้อนี้ก็หลวงพี่ก็ได้โทรหาหมู่เจ้าเนาะ
ค่ะ
คิดว่าอยู่ มันก็วันที่20เท่าไหร่25เนาะ
ค่ะสายด่วนเนาะค่ะสายด่วน
คลิ
เป็นจังไดค่ะตามที่
ปเดียว
ค่ะ ตามที่เทศสูตรงวดนี้นี่เป็น มั่นใจบ่ค่ะอาจารย์
ก็มั่นใจอยู่มั่นใจอยู่
อืม
มั่นใจทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ
ค่ะมั่นใจทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น
คำนวณมาแล้วฝันดีบ่ค่ะอาจารย์
ก็เรื่อยๆฝันไปเรื่อยๆ มันก็บ่เรื่องความฝันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ มากับเลขคำนวณล่ะเด้ก็เอาทางเลขคำนวณนี่ล่ะฝันบ่เป็นตุเป็นตาตีเป็นเลขบ่ได้ดอก
โอ้ค่ะสู่คำนวณบ่ได้เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เลขคำนวณมันก็ เห็นเป็นตัวอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาวิ่งบน1ธันวานี่เด่นบน2ตัวมาตัว
ค่ะ โอ้ อันนี้เลขวิ่งนี่สองตัวมาตัวเนาะ
6 แม่น
อืม
บนอย่างเดียวเด้อนี่เด้อตัวนี้
ค่ะ บนอย่างเดียวค่ะ
6กับ8
6กับ8สองตัวมาตัวเนาะค่ะ
6กับ 8มา1ตัว6กับ8
ค่ะ
หรืออาจจะมีสิทธิ์มาถึง2ตัวได้หน่วย10ร้อยนะเนาะ
ค่ะ
มันนี้เลข3ตัวก็861
861ค่ะ
863
863
061
061ค่ะ
063
063
2ตัว61
61
63
63
67
67ค่ะ
เน้นเบ้อบัดนี้
ค่ะ
เลขวิ่งฟัน6
วิ่งฟัน6เนาะค่ะ
ส่วนเลข3ตัวนี่ก็เน้นไปสองหางกันละกัน
ค่ะ
86กับ861กับ863
861กับ863นี่คือตัวเน้นเนาะค่ะ
แม่นแต่ว่ามักแห้งอีหลีที่เรียกว่าที่ฟันเน้นหางเดียวแต่ว่า มันก็คือย่านเลข3มันมา
อ๋อค่ะ
ว่าที่เอา861หางเดียวคนละ
ค่ะให้ว่าตัวเน้นนี่ก็คือว่าตัวมักคักนี่ก็คือ861เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แหละ แม่น
อืม
มันอาจจะสลับตำแหน่งอาจจะเป็นตัวเป็นหยังไปจังซี่ก็ได้
ค่ะ ผู้ใดอยาก
บัดนี้
นั่นก็ลองเบิ่งเนาะอาจารย์
สอง บัดนี้สองตัวเด้อ
สองตัวสองตัว สองตัวบนเน้นบ่ค่ะ
61แม่นแม่น
เน้นที่61บ่ค่ะ
แม่น61
สองตัวนี้เน้น61ค่ะ
นั่นนะบัดนี้เลขบ่มานำกันนำเด้อเลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
4884
อ๋อเลขมาไม่มาด้วยกัน4884งวดที่แล้วก็อยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ตลอด5 ปีหลุดอยู่ครั้งเดียว
โอ้ให้ว่าเลขไม่มาด้วยกันนี่ตลอด5 ปีเนาะ
หลุดงวดมันออก665บนแล้วก็ออก59ล่าง
ค่ะ
นั่นล่ะงวดนั่นล่ะงวดเดียวเท่าที่จำได้
อืมเลขบ่มานำกันนี่ก็บ่ต้องลงทุน
ต่อมา8 ต่อมา82ดังๆก็เอาอยู่17ก็เอาอยู่95ล่าสุดก็เอาอยู่
ค่ะ
งวดนี้4884ทั้งบนทั้งล่างบ่มานำกัน
ค่ะ
หมายถึง10หน่วยเด้
ค่ะ
10หน่วยบนล่างไม่มาด้วยกันเด้นี่
ค่ะ
แต่ลอยมาได้
โอ้หลักร้อยมาได้อยู่หลักร้อย
10 10กับ100มาได้ หมายถึง2ตัวท้ายนี่สิบ่มานำกันเอา2ตัวท้ายบนล่างสิบ่มานำกัน
ค่ะ จ้ะ
84 48
ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอื่นอยู่มันก็3ตัวหน้า3ตัวหลังบางทีนะ
ค่ะ
แต่ว่าคือว่า2ตัวล่าง2ตัวบนรางวัลที่1นี่เบิดสิทธิ์คือว่า
อืม
4884นี่
ค่ะ
นะแบบนี้ เลขล่างอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวนี่ ฟัน2วิ่ง 2เม็ดเดียว
ฟัน ค่ะวิ่งสองเม็ดเดียวฟันสองเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
บัดนี้จับคู่เด้อ
ค่ะ
82
82ค่ะ
92
92
52
52ค่ะ
02
02ค่ะ
มีเท่านี้
อืม
บัดนี้ฟันเน้น2ตัว
ค่ะ
29
29
92
92
แล้วก็ ร่อง02
ลอง02ค่ะ
สองคู่เท่านี้นะเลขล่าง ส่วนเลขบ่มานำกันก็คือเก่าล่ะ4884มันเป็นทั้งบนล่างบ่มานำกัน
ค่ะเลขที่บ่มานำกันนี่ก็คือมันใส่ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
แม่นแม่น
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็สิทวนอีกรอบนึงเนาะค่ะ อาจารย์เนาะเลขบนเนาะค่ะ เลขบนผู้ใดมักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะ อาจารย์ค่ะก็สิเป็น หนึ่งเอ้ยสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวนี่เด่นที่หกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น6กับ8ฟัน6 เด่น 6
ค่ะหกกับแปดฟันหกเนาะค่ะผู้ใดมักออกกำลังกายก็อยากลงทุนก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะชี้แนะแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ลงไปให้เบิ่งสำหรับผู้มักเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้ก็เลขสามตัวนี่ก็สิมี861 863 061 063เน้นตัวเน้นตัวมักของอาจารย์ก็สิเป็น861เนาะค่ะตัวรอง863เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
อ่า
บัดนี้ก็สิเป็นเลข สองตัวค่ะพี่น้องค่ะสองตัวเนาะค่ะ61 63 67เนาะค่ะอาจารย์เนาะก็สิเน้นไปที่61เนาะค่ะอาจารย์
เน้น61
ค่ะบัดนี้สำหรับเลขที่บ่ต้องลงทุนเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดมักตัวนี้ก็ลงทุนหน่อยๆเนาะค่ะอาจารย์เนาะเพื่อนผิดพลาด5 ปีพลาดเทื่อเดียวค่ะพี่น้องค่ะ5 ปีพลาดครั้งเดียวเนาะค่ะเลขไม่มาด้วยกันเนาะค่ะหลักหน่วยหลักสิบเนาะอาจารย์เนาะหลักร้อยมาได้เนาะ
หน่วย10บนล่างไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
4884
ค่ะ ผู้ใดเห็นบ่อยาก เปลืองงบประมาณเนาะค่ะอาจารย์ค่ะ ก็คือตัดตัวนี้ออกไปได้เลยเนาะค่ะ
แต่ว่า ก็มีอยู่หม่องหนึ่งอยู่เพื่อว่าผู้ใดคำนวณได้เป็นผู้ที่เป็นนักคำนวณในตัวอยู่แล้วซุ่มคำนวณจังซี้
ค่ะ
ฝันได้จุดธูปได้ไปได้มาจากไสก็ดีคันมักก็ซื้อเลย4884บ่ได้ห้าม
ค่ะ โอ้ค่ะ
ไม่ได้ห้ามซื้อเพียงแค่บอกว่ามันไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะบัดนี้ก็สำหรับเลขล่างเนาะอาจารย์เนาะเลขล่างนี่วิ่งสองเม็ดเดียวเลยบ่อาจารย์
เม็ดเดียว
ค่ะเฮ็ดตรงกันจักสูตรค่ะอาจารย์ค่ะค่อยมั่นใจสองเม็ดเดียวค่ะ
อันใดก็
เฮ็ดคำนวณแล้วจักสูตรตรงกันนี่ค่ะสองนี่สองล่างยะเม็ดเดียวนี่คือมั่นใจค่อนข้างที่มั่นใจได้ถ้าเดียวหางเดียวจั่งซี้แสดงว่ามั่นใจคักอยู่ค่ะอาจารย์
3-4 สูตรมันแหละมันชนกันนะ
อ๋อสามสี่สูตรชนกันเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ชนกันที่ 2 เด่น2ร่องเก่าอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เริ่มมั่นใจ2ตัวเดียว
โอ
เลยเอามาเป็น้เลขวิ่งที่แรกว่าจะเอา2กับ9เลขวิ่งอ่ะนะ
ค่ะ
2กับ9มันก็ไปจับกับคู่92 29คือเก่ามันก็เป็นตัวฟันธงอยู่แล้วก็เลยเอา2ตัวเดียวมาเลย
อ๋อค่ะที่มาของฟันสองตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ ก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะอาจารย์เนาะสามสูตรสี่สูตรนี่คือเด่นสุดก็คือสองเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นล่างนี่นี่
ค่ะ ล่าง ค่ะบัดนี้อาจารย์เพิ่น
ซื้อหยัง ซื้อหยังก็ได้ ซื้อหยังก็ได้ติดสองคันบ่มักนำ
ค่ะ
ล่าง
ถ้าจังใดก็ ติดสองนี่ได้เงินว่าเท่าไปนั่นบ่อาจารย์
น่าจะเป็นจังซั่นนะอันนี้ว่าตามสูตรนะ
น่า ค่ะถ้าติดสองเป็นเงินนะคะพี่น้องเด้อค่ะติดตัวนี้ได้เงินแน่นอนพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้จับคู่เนาะค่ะจับคู่ก็สิเป็น82 92 52 02เด่นของอาจารย์เนาะค่ะโตมักโตเต็งโตเก่งโตคัดคักแล้วก็สิเป็น92ค่ะอาจารย์แม่นบ่ค่ะ
92ร่อง02
ลอง02ค่ะบัดนี้ก็ถ้าพี่น้องมักนำอาจารย์เพิ่นก็จัดจวดๆไปโลดเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะบัดนี้ก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับแนวทางดีๆฝากตอน FC แฟนช่อง5ได้ไปตุ่มไปโฮมเนาะหาเพิ่นโชคเพิ่นหมานอยากไป เฮ็ดกระจกใหม่เนาะอาจารย์เนาะเฮ็ดศาลาการประเรียนเนาะค่ะ
แม่นโอ้ กฐินแล้วก็บ่ค่อยได้เฮ็ดหยังดอกนี่ก็ได้
ค่ะ เอามันก็หาค่าใช้จ่ายค่านั้นค่านี้เนาะอาจารย์เนาะ
กฐิน พุ่นละให้
ค่ะ
แม่นให้ทุกคนมีโชคมีลาภก่อน
ค่ะค่ะ อ้าวค่ะจังไดก็คันโชคคันหมานเขาเจ้าก็สิไปตุ่มไปโฮมอยู่ดอกค่ะอาจารย์ค่ะมื้อนี้ก็ ขอบคุณอาจารย์อีกเทื่อนึงค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่อง พร พารวยสุพารวยพรชาแนลค่ะอาจารย์ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร